ครับสวัสดีครับ มื้อนี้เราออกหามีหาผึ่งเรานะครับ เวลาเราว่างนะครับเนาะ เราเฮ็ดงานเสร็จแล้วเราก็ออกหามีหาผึ่งครับ เอาไปเรื่องครับจะมีหั่งมีโตบ่นะครับไปเบิ่งกันเลยครับ ครับไม้ของเรา ตามเขตแดนนี่แหละครับ ตามคลองนะครับ ข้างล่างจะเป็นคลองนะครับเนี่ย เอาไปเรื่องกันเลยครับจะมีหั่งบ่ครับ มิมเขาก็เอานะครับนี่ ตะกร้าเขามาใส่มิมครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ เอาง่ายๆหัวแต่เสร็จนะครับ ออกมาสวยเลยครับมื้อนี้10 โมงแล้วนะครับ ครับข้างล่างมีคลองน้ำ มิมช่วงนี้บ่น่าจะอยู่สูงนะครับมิมแถวบ้านครับ อยู่ต่ำๆครับ อ๋อถ้าเห็นอย่างเดียวไทยเบิ่งครับเด้อไปลุ้นน้ำกันครับ ทุกคน เจอแล้วครับพังหนึ่งครับมิมเฮานะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ เอาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับมิมเฮา เห็นไหมครับนี่ ย้อนแสงให้ได้ครับนี่ใส่พระอาทิตย์เลย เอาขึ้นไปไต่กันเลยนะครับ ไปรุ่นหัวนางไปนะครับไปเลยครับ โอ้มา โอ้หัวน้ำครับ หัวน้ำใหญ่เลยครับนี่ โอ้เสียดายนะครับนี่ แตกน้อยนึงครับหัวน้ำเฮา เหลียวไปเห็นนะครับวันนึงอ่ะ หั่งกะขอเลยนะครับหั่งครับ ยังมีตัวอยู่ครับ เอาหั่งแรกกับมันมาแล้วครับนี่ เอาเป็นรุ่นหั่งที่สองหั่งที่สามมาต่อครับไปเลย ครับหั่งแรกเขาก็ได้มาแล้วครับนี่ได้แต่ก้าแล้วครับ เอาหากันต่อครับ ตามคลองไปเลยนะครับนี่ ช่วงนี้ฝนบ่ตกครับ <coughs> ว้าย โอ้เป็นแต่มีเลยครับแถวนี้ เอาไปลุ้นน้ำกันครับจะมีครั้งที่สองที่สามบอลนะครับ หาตามคลองไปเลยนะครับ ไปเลยครับ โอ้ว่างครับทุกคน พักเมื่อยก่อนนะครับ ไม่ได้เจออยู่ครับ ได้มีมั้งเดียว <laughs> เอาหากันต่อครับ ครับไม้เฮา ตามคลองน้ำนะครับนี่ เป็นแต่มีไว้เลยครับผึ่งนะ โอ้ตัวนี้ก็ตัวบักแง่เลยนะ ดำๆยังไงนะโอ้บ่แม่น โอ้เอาเถอะวะ ช่วงนี้ก็เดือน8เดือน9เลยนะครับ ฝนน้ำบ่ตกอยู่ครับช่วงนี้ ผึ่งกับพ่อมีน้ำอยู่นะครับมิ่มกับพ่อมีน้ำอยู่ ทั้งเมื่อกี้กับมีน้ำอยู่ครับเต็มเลยครับมิ่มห่อ ฝนบ่ตกนะครับ ถ้าฝนตกหรือครึ้มจังซี่ผึ้งเขาจะบอกหากินนะครับ นี่ครับน้ำเฮาคลองน้ำเฮาครับ หาน้ำคลองมาได้ครับเอาไปเรื่องกันต่อครับ โอ้ โอ้เจอแล้วครับทุกคน โอ้ผึ้งหลวงเฮา โอ้วังนี้เขาจะตัดไปแล้วนะครับนี่ จ้าๆเลยครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ตัวหังบ่ใหญ่ครับหังนี่ โอ้อยู่ตามคลองน้ำอยู่เลยนะครับ เอ้ยบาดอีกแล้วเว้ยดิ เอ้ยเจ้าคือโซดาป๊อปเจ้าคือโซดาป๊อป เจ้าคือโซดาป๊อปเจ้าคือโซดาป๊อป ผึ้งหลวงนะครับ แต่ว่าหังบ่ใหญ่ไหมครับ เอาขึ้นไปลุ้นหัวหน้าก่อนนะครับทุกคน เฮ้ยหมานเสียวะ คนหมานคนหมาน ต้องมาถึงง่ายๆครับนี่ โอ้เพิ่งช่วงนี้อยู่น้ำตามคลองน้ำครับนี่ น้ำไม่ค่อยไหลนะครับเขาได้บุกเข้ามาได้ครับนี่บ่ค่อยเลือกกับน้ำ เพราะฝนไม่ค่อยตกนะครับนี่ เห็นไหมครับผึ้งหลวงเฮา นี่ครับต้นนี่ โอ้ยยังหมานอยู่นะ เอ้ยมาแล้วนะ เอาไปดูข้างหน้าก่อนเลยครับ ครับถึงแล้วครับห้างผึ้งแล้วครับ เบิ่งกันเลยครับ โอ้แตกแล้วนะครับนี่เมื่อโดนควันนะครับ เดี๋ยวจุดไฟก่อนครับ โอ้เป็นตะยันนะวะ ฟู่ฟู่เลย เสียงคูเขานะครับนี่ เบิ่งกันต่อเลยครับครบจุดแล้วครับนี่ควันใส่แล้วไปแล้วครับ โอ้หัวน้ำ หัวน้ำไม่น้อยครับ หังก็เป็นจังสี่หังก็น้อยนะวะ โอ้ได้ยังน้อยบ่ล่ะน้ำเนี่ย โอ้ยเบิ่งหัง เห็นไหมครับนี่ <laughs> หังบ่ได้เลยครับนี่ เอาตัดเบิ่งหัวน้ำกันนะครับ หัวน้ำจะพอได้บ่ครับนี่ ตัดหัวน้ำกันเลยครับ โอ้ขาด ครับพ่อน้ำเฮา น้อยๆนึงนะครับนี่ <laughs> พ่อแบนมือนี่ แต่ว่าห้างขาดนะครับนี่ เขาว่าขอไปเลยนะครับ เอาลงไปข้างล่างกันต่อครับ ครับเขาก็ลงแล้วนะครับ ยังหัวน้ำหน่อยนึงครับ <laughs> เบื้องของงานกันเลยครับ นี่ครับดิ ครับที่แรกครั้งเขาว่าจะบ่ตัดนะครับนี่ เพราะตัดหัวน้ำมันหลุดออกมานะครับเขาก็เลย ได้เอาลงมาครับนี่หัวน้ำครับ หัวน้ำน้อยๆนะครับนี่ <laughs> ก็ยังสโลแกนเขาว่าแหละครับเนาะ ผึ้งหลวงรังใหญ่หัวน้ำเล็ก <laughs> พรานแฟบมักเลยครับนี่สโลแกนนี่ น้ำเล็ก <laughs> ครับหั่งเอา โอ้เสียดายหั่งเนาะครับ ถ้าอาจจะจงไว้ครับนี่ เดี๋ยวได้ปาดแตงไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวพอกินได้เขาก็เอากลับน้ำเล่นนะครับ เอามันหมานเขาครับเมื่อนี่ผึ้งหลวงเขาครับ ครับมีหั่งหนึ่งอยู่ในรายการนะครับ เอาครับเขาจะหากันต่อเลยนะครับ เป็นรุ่นกันครับจะเจออย่างอีกบ่นะครับไปเลยครับ ครับ หั่งเขาก็แต่งออกมาหน่อยหนึ่งนะครับนี่ พอได้ไปลาบนะครับ แต่ว่าเขามาเห็นมิ่มมีครับหั่งหนึ่งครับนี่ ว่าหน้าบุ่มเลยนะครับแต่ว่าอยู่เครือน้ำครับนี่ ต้นน้อยๆนะครับ เดี๋ยวหาส่องกันนะครับนี่เห็นป่ะครับ ครับมิมเฮา ปลายนิ้วเนี่ยครับ ต้นน้อยๆครับนี่ เป็นเครือหนามนะครับ <laughs> โอ้เอาไงเนาะบัดนี้เนาะ เอาเดี๋ยวหาวิธีก่อนเด้อครับ โอ้หัวหน้าบุบๆเลย นี่ครับเห็นบ่ครับนี่ มิมเฮา นี่แหละครับนี่ ต้นน้อยๆนะครับ เฮ็ดจังไดวะ สิบ่เอ็นบ่พาเฮาหักซะบ่ เอาเดี๋ยวหาวิธีเอากันนะครับนี่ ต้องเอาให้มันได้แล้วครับนี่ เป็นนายพรานนะครับเนาะ หาวิธีแป๊บนึงครับ ครับเขาก็ลงไปแล้วนะครับ ได้อยู่ครับเด้ <laughs> ยับเบี้ยมเฮา ครับ หัวหน้างามๆเลยนะครับนี่ กำลังสร้างห้างครับ แต่หัวหน้าบักใหญ่เลย เท่ากำปั้นเลยครับนี่ เอาบ่มีหยังยากสำหรับเฮานะครับ ห้างนี้เฮาก็บ่ได้ตัดต้นหรอกครับ เฮาขึ้น ต้นมะเกษตรห้างนี่ครับนี่ ครับนี่ต้นมะเกษตรตรงกลางนี่นะครับนี่ นะครับขึ้นไปเลย ครับ เขาก็ไปยืนอยู่นี่นะครับนี่แถวนี้ครับ ห้างเขาก็อยู่นี่พอดีนะครับนี่ นี่ครับดำๆนี่ เขาก็ยื้อดึงไปเขาไปตัดได้นะครับ ไม่ได้ตัดต้นครับ โอ้แต่ว่าน้ำปลายครับนี่ เขาเสียเขาเผานะครับ <laughs> เรียกก้อนเล็บเขานี่ เกล็ดแตกเลยครับเล็บเขา เอาครับหางกันต้นนะครับ มันก็มีหางยากทำง่ายแหละครับเนาะ <laughs> เรื่องกันไปต่อครับ เขาจะออกไปหารถเลยนะครับแถวนี้ครับนี่ ตามคลองไปเฮือครับไปลุ้นกันต่อครับจะมีบ่ครับ แต่ว่าแม่ผึ่งหลวงมาถึงทั้งหลายเลยครับนี่ ห้างเขาอยู่แถวนี้บ่ครับนี่เห็นบ่ครับนี่ เขาได้กินน้ำหวานกินเกสรนะครับ เอาตามไปเบิ้งครับไปลุ้นกัน บินมาทางไหนวะ เอาไปลุ้นกันต่อครับ หลวงเอาไปทุกคน พอฝ่ามือดิแล้ว <laughs> อ๋อเบิ้งกันเลยครับดิ เอามันเป็นทางนี้อยู่ว่าเป็นตอมผึ้งตอมน้ำหวานเขาเมื่อกี้นะครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ โอ้ยใหญ่กว่าฝ่ามือหน่อยหนึ่ง เอาอยู่บ่เลย <laughs> โอ้ยอุตส่าห์ดีใจนะครับเอา เบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ ต้นกระสูงอยู่ครับนี่ นี่ครับ <laughs> เปิดกลัวเขาดิ เห็นบ่ครับดิ นี่ฝ่ายเดียวดิครับ ซ้ำหังมิมนะครับดิ <laughs> โอ้ยเอาหมานยอดเลยเว้ยดิ หังบ่ใหญ่นะครับ เราปล่อยไว้ก่อนนะครับ ปล่อยไว้จัก5-6 มื้อครับหรืออาทิตย์หนึ่งครับ เอาเขามาเบิ่งใหม่นะครับนี่ ตามคลองน้ำนี่ครับเขาย่างตามคลองน้ำมานะครับ โอ้ บักฮังใหญ่ๆมันอยู่ไสเบิดวะ โอ้ย อุตส่าห์ดีใจ เอาหมานก็ครับเว้ยนี่ เอาฮังนี้ก็ปล่อยไว้นะครับ นะครับ ไปหากันต่อครับ ตามคลองไปเลยครับดิ โอ้ <laughs> อุตส่าห์ดีใจ นึกว่าสิฮังใหญ่เนาะ เอาไปดำคือที่แรกเลยครับ นึกว่ามันสิยาว ไปครับ หากันต่อครับ หมานครับเว้ยนี่ ฮังมิ้มได้สองฮังแล้วนะครับ ถ้าบ่มีนี่เขาก็ออกไปเลยนะครับ ครับ เฮาก็มาถึงรถกันแล้วนะครับ ออกมาแล้วครับ โอ้ ฮ้อนครับ เขาก็จะไปตีอีกมิ้มอีกฮังหนึ่งนะครับ ที่เขาเจอไว้ที่ถ่ายลงนะครับ ที่เป็นมิ้มใหม่นะครับ 10 กว่ามื้อแล้วครับ เอาไปลุ้นกันนะครับ เขาจะอยู่บ่อยู่นะครับเนาะ ไปลุ้นกันเลยครับ ครับ เขาก็มาถึงแล้วนะครับนี่ ไปลุ้นกันเลยครับ จะอยู่บ่อยู่นะครับ อู้ ยังอยู่อยู่ครับนี่ครับ มิ้มเขาครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ อู้ เอาน้ำมีไงเลยครับ ตักกันเลยนะครับ งามอยู่ครับฮังนี่ ตักกันเลยนะครับ อู้ ได้มาแล้วครับ มิ้มเฮาครับนี่ อู้ หัวน้ำเต็มพอดีนะครับ ฮังงามๆเลยครับ อู้ ฮังถอดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับนี่ เอาครับ ไปเบิ่งที่รถกันเลยครับ อู้ หมานก็นะครับนี่ ครับ ที่ว่าเขามาเบิ่งได้มิ้มฮังน้อยสองสามฮังนะครับ แถวนี้แหละครับนี่ ที่คลิปก่อนเขาลงไปนะครับ เอาไปเบิ่งกันที่ตะกร้าเลยครับ ครับ เขาก็ได้ไปแล้วครับ มิ้มเขาครับนี่ งามๆไปแล้วครับ มันน้ำหวานครับ มันหวานก็ครับมื้อนี้ ครับ ผลงานของเขามื้อนี้ ได้มิ้มสามฮังนะครับ หัวน้ำเต็มทุกฮังเลยครับช่วงนี้ ผึ้งหลวงน้อยฮังหนึ่ง <laughs> เอาครับ คลิปนี้ก็พาทุกคนมาหามิ้มหาผึ้งคือเก่านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับเด้อ กดติดตามไว้นะครับ มื้ออื่นนะครับ เขาจะไปตีผึ้งหลวงนะครับ ลุงบุญเธอบอกให้ไปตีผึ้งหลวงฮังใหญ่ครับ มื้ออื่น กดติดตามไว้นะครับเด้อ จะฮังน้อยฮังใหญ่ครับ ไปลุ้นนำกันครับมื้ออื่น ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ